วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปที่วัดวังเงิน วัดหลวงพ่อรามกันนะคะ เรากำลังเดินทางไปแล้ว วันนี้เราก็มาถึงวัดวังเงินนะคะ ถึงประตูทางเข้าแล้ว วันนี้ไม่มีคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดยาว หลวงพ่อท่านพักผ่อนเต็มที่นะคะ แต่ว่าเราก็จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดกัน เราจะพาเพื่อนๆเดินทางขึ้นไปสู่ยอดเขา เพื่อที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดกันนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขานะคะ จะมีไก่รูปปั้นอยู่2ตัวนะคะ อยู่ทางขึ้นเขา และตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเดินทางขึ้นเขากันนะคะ โดยการใช้บันไดของทางวัดนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าด้านหน้าจะมีศาลา ศาลาตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ก็จะมีที่พักให้สำหรับนั่งพักก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไหว้ขอพรกันนะคะ สู้ๆค่ะ อีกอึดไอใจเดียวเราก็จะถึงด้านบนแล้ว เราก็เดินไปเรื่อยๆ เราเห็นประตูด้านบนแล้วนะคะ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราถึงด้านบนกันแล้ว ข้างบนสวยมากเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดี ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ เราก็จะมาไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวกันนะคะ ไม่รู้ว่าเมย์เรียกถูกหรือเปล่า ถ้าเรียกผิดด้วยขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาขอพรหลวงพ่อขาวนะคะ เมย์นั่งขอยาวนานเลย อยากได้พรเยอะๆค่ะ และเราก็จะมาขอพรไอ้ไข่กันนะคะ เราจะมาบนบานศาลกล่าวไอ้ไข่กัน เพราะว่าที่วัดวังเงินมีไอ้ไข่ให้เรากราบไหว้ด้วยนะคะ ขอโชคขอลาภขอเงินขอทองกันได้นะคะ วัดวังเงินเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็เมย์แนะนำให้ลองมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ แล้วก็มาไหว้หลวงพ่อรามกันค่ะ